ใส่กุญแจบ้านกุญแจรถได้หมดเลยแบบนี้ค่ะ แจกให้นะคะเนื่องจากว่าวันนี้ค่ะยามาฮ่าของเรานะคะใจดีนะคะแล้วก็มีสีสัญลักษณ์ค่ะ เป็นสีแดงนะคะอันนี้แจกให้ไม่อั้นเลยนะคะใครมีสีแดงอยู่ในตัว ยกมือขึ้นเลยค่ะ หรือเดินเข้ามารับด้านหน้าได้เลยค่ะเดี๋ยวขออันนี้เพิ่มด้วยมีไหมคะอ่ะมาเลยค่ะสีแดงอยู่ไหนคะไหนสีแดงคะอ่าแจกกันปากหอมปากหอมคออันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะมาแล้วอ่ะสีแดงอยู่ไหนคะสีแดงอยู่ไหนแล้ว มาเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูจากนะครับหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยนะครับให้ให้เยอะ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 มาก่อนโอ้นะครับคุณอัชรีครับ คุณเนี่ยหน้าใสกับน้องเขานะครับให้น้องเขาเอาไปใช้แต่ผมจะมอบผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าคุณใสยิ่งขึ้น ขนาดห้องน้ำยังใสทั้งห้องอ่ะ แล้วประกันว่าคุณใสปิ๊ง เลยอ่ะนะครับรับไปล้อเล่นนะน่ารักน่ารักนะครับอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวคุณจะได้นุ่มขึ้นนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่คุณอาหารกลางวันนะครับจากกันใบนะครับบอกไหมอ่ะ แนะนำให้เอาไปแช่น้ำให้อื่นแล้วกินขอเป็นผู้ให้กับสาวเฟยนะครับชบาแก้วของเราด้วยขอบคุณมากครับคุณอัญชลีน้องเขามีปัญหาจริงปกติเป็นสิวแล้วทำยังไงครับ ล้างหน้าด้วยอะไรครับ ผงซักฟอกโอ้ยโหดมากหน้าคนหรือกระเบื้องเนี่ยนะครับผมคือล้างหน้าสะอาดแล้วทำไมสิวไม่หายแล้วครับเวลาล้างหน้าสะอาดแล้ว ฝุ่นหรือเปล่าห้องไม่เคยถูเลยนะครับคือปัญหาสิวเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนบ้างนะครับเกิดการพักผ่อนความเครียดหลายๆอย่างไม่ใช่เรื่องความสะอาดอย่างเดียวนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยขั้นตอนแรกในการดูแลผิวก็คือเรื่องความสะอาดถูกต้องหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญและต้องใส่ใจอยากเป็นสาวหน้าสวยแนะนำครับเอาไปถูหน้าทั้งแบบนี้เลยนะครับ หนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ Academy ครับหนีออกจากบ้านมาเพื่อจะพบคนที่นี่มากันสองคนผู้หนีปีนรั้วมาได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับเป็นหนุ่มหล่อหน้าใสข้างล่างพร้อมจะเจอเขาหรือยังครับ มีกลุ่มเดียวเลยครับข้างซ้ายพร้อมหรือยังครับ หล่อมากอะอยู่ตรงนี้หล่อมากนะครับตัวเป็นๆหล่อจริงๆแน่นอนครับอย่ารอช้านะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสองหนุ่มหล่อจากบ้าน เอ เอฟ ครับกับน้องต้นและน้องแม็กครับ
สวัสดีครับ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  เพลงแรกของแม่นะครับผมชื่อว่าเพลงทางเลือกครับ ร้องได้ช่วยร้องด้วยฉันไม่ได้คิดว่าเธอทำผิด ฉันไม่ได้คิดว่าเธอนั้นไม่ดีตรงไหน แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันคงทำเราให้ไปกันไม่ไหวฉันไม่ได้หวังให้เธอต้องทน ฉันไม่ได้ขอให้เธอนั้นไม่เดินจากไป เมื่อเธอเจอทางที่เธอเลือกมันก็คงดีกว่ากว่าฉันจะดึงตัวเธอเอาไว้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้ แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเพื่อปล่อยเขาไป ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว ตีหน่อยตีหน่อยเร็ว มางานซุบซิบทั้งที ฉันพยายามทำทุกๆอย่าง ฉันพยายามให้เรานั้นไปด้วยกันให้ไหว แต่ชีวิตที่เราเลือกเดินเส้นทางที่เราเลือกเดินมันพาเรามาถึงวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งหรือทำใจได้ แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมล่ะถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเองใช่ไหม สวัสดีชาวเดอะมอลล์ เยี่ยมมาก ขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับน้องต้นหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดแฟนคลับได้หน่อยครับ Yeah สุดท้ายแล้วครับ แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมล่ะถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้แม้พยายามเท่าไรทำได้เพียงแค่รักเธอหมดหัวใจและทำได้แค่ยอมเจ็บยอมให้เธอจากไป รักเธอแต่รู้ตัวอยู่ว่าฉันดูแลไม่ไหว และปล่อยเธอไป Yeah ขอบคุณครับ สังเกตได้ว่าเล่นแล้วทุกคนนิ่งหมดเลยแบบงงว่าแบบผู้ชายคนนี้แบบว่า มาอกหักเศร้าเสียใจอะไรตรงนี้นะครับผม เป็นอะไรเป็นแกอยู่บนเวทีเพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงที่ เอ่ออาจจะเคยฟังกันบ้างแล้วนะครับผมเป็นเพลงที่ประกอบหนังมาตั้งนานแล้วเราใครใครเคยฟังเรื่อง Sex Phone บ้างเอ้ยใครเคยดูเรื่อง Sex Phone บ้าง ผมไม่เคยฟังเลยครับโอเค พี่อย่าร้อนตัวสิครับ คือเพลงต่อไปนะคือว่าเรามีคำถามมีคำถามแล้วกันคือว่าถ้าเกิดว่าใครตอบได้เนี่ย ใครตั้งใจฟังและตอบได้เนี่ยก็คือเราจะให้รางวัลไปเลยนะครับผมถามไว้ก่อนเลยก็ได้ว่า ในเพลงนี้เราจะร้องฮูกี่ครั้ง มา อ้าวงงงงงง เพราะอะไรนะ เดิน เดี๋ยวเฉลย ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ จำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัง อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่าไม่ค่อยได้ยินเลยไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว เอาช่วยร้องหน่อยเร็ว ดังอีกดังอีก เป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่าง ไป ฉันคนนี้จะยืนคงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ เสื้อเป็นอุปสรรคมากเลย Yeah คนรักเขาข้างเดียวช่วยร้องด้วย อยากให้หันมาหน่อย อยากให้มองหน้ากัน หวังเพียงใครคนนั้นจะใกล้เคียง ฉัน ไม่บังคับใจเธอ หากเจอคนที่ฝัน หวังเพียงใครคนนั้นจะใกล้เคียงที่เธอฝัน หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป และจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยได้เจอในเมื่อวาน หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ ไม่หูแล้ว โอ้ โอ้ ขอบคุณครับ เท่าไหร่กี่หู ฮะ เกินเกินเถอะผมผมเมื่อกี้นั่งฟังเพลงในรถนั่งนั่งนับมา ฮู ฮูเอาใหม่ฮู ฮู ฮู อะไรนะอย่างนี้ใครจะนับได้ใช่ไหม โอเคคือว่าวันนี้มันก็เปิดมานะครับก็ยินดีมากเลยแล้วกันนะครับที่ได้มางานซุบซิบครั้งที่เจ็ดนะครับครบรอบเจ็ดปีแล้วก็ขออวยพรซุบซิบด้วยเลยเลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณที่คอยติดตามผลงานของพวกเรานะครับผมพี่น้อง เอ เอฟ ทุกคนแล้วก็ พวกเราก็แน่นอนนะครับมีอะไรก็อยากจะช่วยเหลือกันแล้วก็ขอให้ซุบซิบเนี่ยเจริญเจริญขึ้นไปทุกปีนะครับผมแล้วก็ขอให้อายุยืนนาน ครบรอบแปดเก้าขวบสิบขวบหรือว่ากี่ปีก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมขอให้สุขภาพดีแข็งแรงทุกคนด้วยครับ เอ่อต่อไปครับผมก็คือว่าแม่เปิดเพลงฟิลซึ้งมาแล้วนะครับผมก็อยากจะให้น้องชายมาช่วยแบบว่าปิดด้วยเพลงมันๆหน่อยแล้วกัน นะครับผมหวังว่าทุกคนก็คงจะ ขอเสียงกรี๊ดได้ไหม พี่ไม่ฟังเลยเหรอไม่เอา เดี๋ยวเราคุยทีละกันนะครับผมยังไงก็ เชิญน้องต้อลขึ้นมาเลยครับขอเสียงกรี๊ดให้ต้อลด้วย